เหตุมันพีคเนี่ยมันพีคตอนช่วงปีหกสี่หกห้านะครับ พระรูปนี้ได้ออกอุบายนะครับบอกกับผู้เสียหายว่าเอ่อตอนนี้ ท่านป่วยนะแหมจริงๆไม่อยากเรียกท่านเลยแต่ว่าเขาก็ตอนนั้นนะคือตัวเขาป่วยเขาบอกว่าอาการป่วยของเขาเนี่ยมันเกิดจากว่าช่วงตลอดหลายปีที่ผ่านมาเนี่ยลูกศิษย์แต่ละคนเนี่ยมีเคราะห์มากอย่างเช่นผู้เสียหายน้องผู้หญิงท่านนี้ความจริงต้องตายไปแล้วนะเพราะถูกคุณไสยที่ถูกพ่อเลี้ยงเนี่ยกระทำมานะครับหรือแม้กระทั่งสามีของน้องผู้หญิงเนี่ยก็จริงๆต้องเสียชีวิตแล้วนะเพราะว่ามันจะเจออุบัติเหตุใหญ่แต่ด้วยสาเหตุที่ไม่ได้เสียชีวิตเนี่ยก็เพราะอาจารย์เนี่ยได้ปล่อยพลังถ่ายทอดพลังของอาจารย์เนี่ยไปช่วยเหลือลูกศิษย์แต่ละคนแต่ละคนนะครับจนกระทั่งปัจจุบันนี้ตัวอาจารย์เองเนี่ยไม่มีพลังหลงเหลือแล้วและอาจารย์ก็จะสิ้นอายุไข อาจารย์จะสิ้นอายุไขทีนี้ ลูกศิษย์ก็ตกใจเอ๊ะหรือว่าอาจารย์จะตายจริงๆเหรออาจารย์ก็บอกว่าอาจารย์จะตายจริงๆแต่มีวิธีแก้ก็คือต้องให้ลูกศิษย์เนี่ยถ่ายทอดพลังกลับมาให้อาจารย์ ลูกศิษย์ก็ถ่ายทอดยังไงอ่ะคือยังไงถึงจะถ่ายทอดอาจารย์ก็บอกว่าที่อาจารย์พร่ำสอนมาตลอดเนี่ยว่าอย่ายึดติดกับร่างกายผู้หญิงผู้ชายไม่มีอยู่จริงมันเป็นสิ่งสมมุติขึ้นเพราะฉะนั้นเนี่ยการถ่ายทอดก็คือต้องให้อาจารย์เนี่ยซึ่งตัวอาจารย์เขาบอกวันนี้อาจารย์เนี่ยไม่ใช่มนุษย์นะอาจารย์เป็นร่างของเทพเหมือนเป็นสมมุติเทพคือตัวอาจารย์เพราะฉะนั้นการจะถ่ายทอดพลังให้อาจารย์เนี่ยก็ต้องให้อาจารย์เนี่ยต้องเอาร่างกายเธอเนี่ยมาถวายให้อาจารย์ให้อาจารย์เนี่ยไปร่วมร่วม สมสู่กับตัวลูกศิษย์เพื่อถ่ายทอดพลังงาน คือมันฟังแล้วมันเหลือจะเชื่อสำหรับพวกเรานะครับแต่
อืม
พอผมไปถามเหยื่อว่าทำไมถึงได้เชื่ออย่างนั้นเชื่อไหมครับว่าเหยื่อเอาเอกสารต่างๆเอาแชทไลน์มาให้ดูเนี่ยผมไม่แปลกใจทำไมถึงเชื่อ เพราะว่าการสั่งสอนการ
ทำไม
บอกเล่าของสำนักเนี้ยคือพูดแต่เรื่องอย่างนี้มาหมดเลย ว่าอย่ายึดติดอย่ายึดมั่นนะเมื่อไรก็ตามที่เราไม่ยึดมั่นในร่างกายเราปลดปล่อยเขาบอกว่าการมีเพศสัมพันธ์คือเรื่องปกติของมนุษย์นะการมีเพศสัมพันธ์คือของสูงทุกคนต้องมีสิทธิ์ที่จะมีเพศสัมพันธ์ร่วมกันได้โดยเฉพาะครั้งนี้เนี่ยถ้าเธอยอมมีเพศสัมพันธ์กับอาจารย์คือการถ่ายทอดพลังงานอาจารย์จะมีมีชีวิตอยู่ต่อไปได้ เหยื่อเชื่อครับเหยื่อยอม
อืม ค่ะ
นี่คือจุดเริ่มต้น
อืมอืมแล้วเหยื่อยอมมีกับอาจารย์และสุดท้ายไปยอมมีกับคนอื่นได้ยังไงเพราะว่าตามตามข่าว
อย่างนี้ครับ
คือเออเออ
วันที่เริ่มมีเนี่ยอาจารย์ให้ลูกศิษย์น่ะนั่งอยู่ในห้องยืนดูด้วยนะครับแล้วเหยื่อเนี่ยก็มีอะไรกับอาจารย์
อืม
โชว์แบบ
คน
อาจารย์บอกว่า
คนอื่นยืนอยู่ด้วยเหรอ
สิ่ง ถูกต้องครับคนอื่นอยู่ด้วยอาจารย์บอกว่าสิ่งที่ทำเนี่ยเพื่อให้ลูกศิษย์ไม่ยึดติดกับตัวตน ร่างกายเป็นสิ่งสมมุติ นะครับและอาจารย์ก็บอกว่าเดี๋ยวเดี๋ยวอาจารย์จะทำให้ดูพอมีอะไรกับภรรยาเขาเสร็จปุ๊บเนี่ยก็ให้ภรรยากับสามีเขามีอะไรกันโชว์ด้วยนะครับ พอภรรยาสามีมีอะไรกันเสร็จแล้วปุ๊บเนี่ยจากนั้นอาจารย์ก็ไปมีอะไรกับสามีเขาต่ออีก บอกว่าเนี่ยอาจารย์จะทำ
ฮะ
อืม
อาจารย์จะทำให้ดูว่าไม่ยึดติดตัวตนไม่ยึดติดผู้หญิงไม่ยึดติดผู้ชาย
ไม่ยึดติดเพศ
ทุก ทุกอย่างเป็นสิ่งสมมุติหมด
สมมุติหมดพี่แขกไม่ยึดติดต้องไม่ยึดติด
อืม
Khaosod สื่อออนไลน์คุณภาพที่มีผู้ติดตามทางโซเชียลมากที่สุดในประเทศไทยกว่า ยี่สิบ ล้าน followers อย่าลืมติดตามคลิปดี ๆ สาระความบันเทิง ข่าวด่วนแบบฉับไวกับข่าวสดออนไลน์ได้ทุกช่องทางนะคะ